วันนี้วันที่สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่มีโอกาสเข้ามาในเขตอรัญญวาสีเขตวัดป่าของวัดโปรดเกศเชษฐาราม น้ำตกในกระราพาญาติโยมมาชมความเป็นธรรมชาติระบบนิเวศ ที่ยังอุดมสมบูรณ์ หลังวัดโปรดเกศ บนเนื้อที่ร้อยกว่าไร่ ปกติแล้ว ส่วนใหญ่เราก็จะใช้พื้นที่ทางด้านหน้าวัด โอกาสที่จะเข้ามาภายในบริเวณ เขตอรัญญวาสีหรือว่าเขตป่าก็จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่วันนี้ ก็เลยถือโอกาสถ่ายมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน ถ้ามีโอกาสมีเวลาญาติโยมเชิญนะเชิญเดินเข้าเลยเข้าไปคอกม้า หลังวัดโปรดเกศก็จะเข้าไปสู่ บริเวณ ป่าทึบตรงนี้ซึ่งนอนเนื่องมาหลาย น่าจะหลายร้อยปีหลายหมื่นปีมาแล้ว